พระธรรมเทศนาหลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าเขาภูหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ตอน เทศโปรดพวกเทวดา หลวงปู่เคยได้ยินหลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านพูดว่า หลวงปู่มั่นนี่ ท่านแสดงธรรมโปรดพวกวิญญาณทั้งหลายนะ พวกเทวดาฟัง พวกเปรตฟัง พวกสัตว์นรกฟัง หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่แหวน ท่านก็ไปเทศโปรดพวกจิตวิญญาณต่างๆฟังอย่างนี้ เอ๊ะ มันเป็นไปได้เหรอ พอเรามาปฏิบัตินานเข้านานเข้า ก็เลยเกิดรู้ลึกไปกว่านั้นอีก รู้ลึกกว่าที่เดิมที่เราเคยรู้ พอรู้ลึกเข้าไป จนไปเที่ยวเมืองนรก จนไปเที่ยวเมืองสวรรค์ พอไปเห็นเหตุการณ์อย่างนั้น เราก็เกิดเมตตาสงสารต่อสัตว์ สัตว์โลกทั้งหลาย ให้เกิดความทุกข์ ความทุกข์ยากของสัตว์นรกทั้งหลาย พวกเปรตทั้งหลาย พวกอสุรกายทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลาย ตลอดจนถึงสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ตลอดจนมนุษย์ทั้งหลาย คนที่ยากจนเข็นใจ ก็เห็นมาอย่างนี้ จึงเกิดความเมตตาสงสาร แล้วก็ไปเป็นพวกเทพเทวดา แต่ละชั้นนี่ บางคนก็สดใสเหมือนพวกเรานี่แหละ ใส่ชุดขาวเพียบในบนสวรรค์ แต่บางคนบุญเขาจะหมดเด เหมือนกับคนแก่นั่นแหละ บุญใกล้จะหมดนี้ มันก็เหี่ยวย่นเข้าไป หน้าใสๆก็เขียวคล้ำเข้าไป ไม่สดชื่นแจ่มใส จิตใจก็ห่อเหี่ยวลงไป ไม่มีใครอยากตายหรอก เทวดาก็ไม่อยากตาย แต่มันจำเป็นต้องไป มันเป็นไปตามธรรมชาติ ทีนี้พอได้ยินธรรมะที่นี่ พอเราไปเห็นที่นี่ เราก็ไปสนทนาธรรมกับพวกเทพเทวดาทั้งหลาย พวกเทพเทวดาเหล่านั้น พอได้ยินธรรมะ ก็เหมือนกับได้กินอาหารอันโอชารส ธรรมะนี่เข้าไปถึงใจปั๊บ จิตก็ย้อนเข้ามา ไม่โศกเศร้าเหมือนเดิม โอ้โห พระพุทธเจ้าสอนมาแล้ว เราลืมไปอย่างนี้ เหมือนกับที่เราภาวนานี่แหละ พุทโธพุทโธอยู่ ก็ไปหลงคิดว่าไปเที่ยวกรุงเทพอยู่นู่นนะ จนเวลาใกล้จะหมดแล้ว ถึงจะคิดได้โอ้ เหลือเวลาอยู่ 2-3 นาที เรามานั่งสมาธิ ถึงเวลาก็ใกล้จะออกจากสมาธิ ถึงจะมาภาวนาพุทโธพุทโธยังไม่ถึง10 คำ โอ้ย ได้เวลาออกแล้ว โอ้ย เสียดาย นั่งคิดจนเป็นชั่วโมง เวลาเอาจริงๆจังๆ ไม่ถึง5 นาที เสียเปรียบเขาไหมล่ะ นี่มันเป็นอย่างนี้